สวัสดีครับผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Travel นะคลิปนี้เราจะมารีวิวขนมที่เราซื้อกลับมากินที่ญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเราก็ซื้อมา บางทีก็ซ้ำเราเคยกินแล้วไม่ใช่ซ้ำเราเคยกินแล้ว นะครับแล้วก็มีขายในไทยบ้างนะแต่ว่าเราซื้อมาเพราะว่ามันอร่อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับไปครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวมาเจอ อันนี้กันก่อน มาลองอันนี้กันก่อนนะครับอันนี้เป็นร้อยนะก็คือช็อกโกแลต potato ก็คือแบบมันคล้ายๆกับ มันฝรั่งแผ่นนะแล้วก็ไปเคลือบช็อกโกแลตนะครับตัวนี้นะอันนี้คืออร่อยมากก็คือติดใจซื้อกลับมากินตลอดแล้วก็ที่ไทยก็มีขายแล้วนะแต่ว่าที่เราซื้อจากที่นู่นเพราะว่าราคามันก็จะถูกกว่า น่าจะครึ่งต่อครึ่งนะ ก็เลย ต้องจัดนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่บางคนที่อาจจะยังไม่เคยลองนะ นี่ แกะออกมาแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านใน นี่เห็นไหมครับ เป็นซองอย่างนี้ กล่องของนี่นะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวจะลองแกะดูนี่ แกะออกมาแล้ว นี่ครับด้านในเป็นแบบนี้นะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองชิมดูนะ เดี๋ยวผมลองชิ้นหยิบชิ้นแบบสวยๆมาสิ <laughs> นี่ มันฝรั่งนี่เป็นช็อกโกแลตเคลือบนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังนี่เห็นไหม เป็นอย่างนี้ เพราะว่า ก็คือมันจะเป็นแบบมีความเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีความเค็มของมันฝรั่งอ่ะแล้วเคี้ยวกรอบๆผมก็กินเพลิน โอเค แนะนำไม่ซื้อ อร่อยจริงกินเพลินด้วย ซื้อเป็นของฝากหรือว่าซื้อมากินเองก็ได้นะครับแล้วก็ ราคาถูกกล่องไม่ใหญ่ด้วยเล็กๆได้เยอะดีอร่อยครับ แนะนำเลย ยังไงก็ต้องซื้ออย่างน้อยก็ต้องซื้อตัวนี้มานะ อร่อยจริง โอเคเดี๋ยวเราไปตัวถัดไปดีกว่าว่าแบบ ซอฟต์ๆกันบ้างมันฝรั่งมาแล้วไปเยลลี่บ้างไหม เยลลี่อันนี้เป็นเยลลี่นะซื้อมาหลายรส นี่แบบนี้ ก็เห็นคนเขาซื้อกลับกันเยอะเหมือนกันนะครับก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ ผมไม่แน่ใจราคานะเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะนี่ เดี๋ยวมาลองนี่ก่อนครับอันนี้เป็นเยลลี่ รสน้ำอัดลมรามูเนะนะ ก็เดี๋ยวลองดู นี่ครับด้านในเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนี่ ก็จะเป็นเม็ดเจลลี่นะ แบบนี้นะ เป็นแบบกลมๆ เหนียวเหนียวนุ่มๆนะครับ นี่ก็เป็นเจลลี่ทั่วไปแหละ เปรี้ยวๆ หวานๆ นุ่มๆมา ก็กินได้ อร่อยดี ก็แต่ไม่ว้าวเท่าไหร่นะ ก็คือแต่ผมอาจจะเฉยๆมั้ง เพราะว่า เคยกินมาบ้างแล้วนะครับ ก็เหมือนเยลลี่ของเราบ้านเราแหละ แต่แล้วแต่ว่าใครชอบรสอะไร นี่เป็นรส ลามูเนะรสมะนาว อันนี้เป็นรส เหมือนจะเป็น ไม่แน่ใจนะ แอปเปิลหรือเปล่า แอปเปิลเขียว อันนี้ก็เลมอนนะครับ ยังไงก็ลองดูกัน ใครชอบสายเยลลี่ หรือว่าซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนอะไรเงี้ย หลายๆคนเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันนะครับ อันนี้นะ ลองดูนะครับ ไป เยลลี่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ของที่ของฝากยอดฮิต น่าจะ เมื่อประมาณสัก 10-15 ปีที่แล้วสำหรับคนที่ไปญี่ปุ่นนะต้องซื้อกลับมาตลอดก็คือโตเกียวบานาน่านั่นเองนะครับ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักของคนไทยเยอะนะครับ ตอนนี้นะ ก็แพ็กเกจสวยงามนะ เดี๋ยวลองมาแกะดูกันครับไป ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมนะ นี่ ดูครับดู ด้านใน แพ็กเกจสวยงามครับ มีแผ่นแปะนะครับ ซึ่งตอนนี้ของซัพพลายเออร์คนไทยอ่ะเขาก็ทำขนมแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ออกมาเยอะเหมือนกันนะ ก็รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูต้นตำรับที่เขาคิดกันเป็นยังไงครับ ไปครับ 1 2 3 4 มีแค่4ชิ้นนะ กล่องเล็กนะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะครับ ว่าแต่ละอันเท่าไหร่นะ นี่ครับ มีความเหนียวนุ่ม ไม่เหนียวเลยนุ่มมากกว่า แกะ นี่แพ็กเกจด้านใน นี่แบบนี้เลย ดูเนื้อด้านในนะ นี่เนื้อเป็นกล้วยหอมครับ นี่ นะ นี่หอมมาก รสกล้วยหอมนะครับ โตเกียวบานาน่าขึ้นชื่อครับ ไป ยังหอมเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ รู้ผักมาก <laughs> แต่ว่าตอนนี้แบบคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาเนี่ย คือตอนนี้คนไทยอ่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ ก็คือแบบเหมือนแบบเรื่องปกติละ ซึ่งขนมอันนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะเคยกินละ ก็จะไม่ค่อยว้าวกันเท่าไหร่ แต่ความอร่อยอ่ะ มันอร่อยนะ มันยังอร่อยเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ แค่คนเขาเคยกินหลายครั้งแล้วแค่นั้นเอง ไปต่อ กันที่อันนี้เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบว่าสตรอเบอรี่อบแห้งนะ แพ็กเกจสวยงาม กล่องนี้มีอยู่กล่องเล็กข้างในอีก2นะ เดี๋ยวผมลองแกะดูนะครับ นี่แพคเกจจิ้งด้านในเป็นกล่องเหล็กด้วยนะ เหมือนจะเป็นกล่องเหล็กนะครับ แพ็กเกจสวยงามเนี่ย เดี๋ยว แกะแล้วนะ มันต้องแกะไงวะเนี่ย ขออนุญาตดึงนะครับ อาจจะแกะไม่สวยนะ ขออภัย นี่ ปึ๊บ ด้านในเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง มีอยู่ 5 เม็ดนะครับ ไปเลยครับ ไม่ต้องสืบ นี่ โอ้โห ทำไมดูมันแข็งอะ นี่นะ อย่างนี้นะ ขนาดประมาณนี้ ลอง อ๋อ ข้างนอกอ่ะมันเป็นช็อกโกแลตนะครับ กลมๆเป็นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง นี่นะ หอมสตรอเบอรี่ ไม่หวานมากนะ แล้วมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ อร่อย ใช้ได้เลย หวานมาแล้ว หวานมาแล้ว อ๋อ มันต้องกินพร้อมกัน มันถึงจะพอดี ตัวนี้นะ ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลย อันนี้ควรซื้อมากินเองนะ เพราะราคามันก็น่าจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้